สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงงวด 2 พฤษภาคม 68 เหลืออีก 2 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้ข่าวหวยทุกท่านต่างก็คงเดินหน้าตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าคนบันเทิง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ หรือจากสำนักต่างๆชื่อดัง หรือจากสำนักชื่อดังต่างๆ และในวันนี้เราก็ได้มีแนวทางจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดัง ที่แฟนๆหลายๆคนต่างรอคอย ซึ่งในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงก็ได้ออกมาปล่อยแนวทาง เลขเด็ดให้กับบรรดาแฟนคลับและนักเสี่ยงโชค ได้นำไปพิจารณากันแล้วสำหรับแนวทางของเจ๊นุ๊กมีดังนี้ค่ะสำหรับแนวทางของเจ๊นุ๊ก เลข 2 ตัวมีดังนี้ค่ะ 68 65 69 60 59 58 อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมค่ะ